เขาว่าแม่นมันนอนตายอยู่ในหินแหม มันบ่แม่น มันมาอันนั้นกัดขอบหิน มันเป็นขาวๆ อยู่ เอาปลาคือตายในน้ำเขาว่า บ่แม่นลาวเอาปลาเมือไว้บ่ พ่อใหญ่แพง พุ้นฮอยลาวปลดเป็นขาวๆ อยู่ โอ้ย พุ้น ทางพุ้นกับทางพุ้น เอาปลาคือนอนตายวะ วะ
โอ้ย
อีหยังน่ะ อีหยัง งูหยัง
อุ้ย ปลาพี่น้อง ปลา ปลา
เอ้า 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 จักงูจักปลาบัดนี้ งูหยังอะ เจ้าสิเอาปลาหรือเจ้าสิเอางูออกก่อน เอางูออกก่อนนั่น
โอ้ย
งูหยังวะ เฮ้ย มันสิออกแล้ว งูเห่าเหรอ เนี่ย ไปทำไม มันออกบ่ได้
นี่เหรอ
เอาไม้เขี่ยมันออก แหม ปลากะสิออกจากแหบัดนี้
โอ้ย เบื่อหน่าย
มันกัดบ่นี่ เฮ้ สิตีมันเฮ็ดหยัง เอาถุงมือนั่น เอาเกิบเหยียบ เอาถุงมือมาดึงหัวมันออกจากแห ปล่อยมันไปหวา มันก็บ่อยากตายคือกันล่ะ ถุงมืออยู่ในรถมีบ่ ผ้าก็ได้ตั๊ว เอาใส่รองเท้ามานำมาเหยียบอะ เอา จักปลาจักงูพี่น้อง จักสิเอาหยัง จักอยากได้ปลา จักย้านงู ปลาหลายหลายในมื้อนี้ เหยียบ เหยียบ เอาผ้าปิดหัวมัน มันเป็นสีแดงๆ งูหยังก็บ่ฮู้ เอาผ้าปิดหัวมันไว้ก่อน อย่าฆ่ามันเถาะ เหลือโตนมัน
โดดไปจ้ะ
เหยียบไว้ เอ้า ปลากระโดดหนีเพราะปลา เออ เอา เอา ยังสิกลับมาอีกบาดบ่
ว่าเดี๋ยวแหข่อยขาดเด้เดี๋ยวนี้
ซ่างมันเถาะ
เอา พี่น้อง เอา ปลากระเต้นโดงเดงโดงเดงอยู่ คนแฮงย่านงู ปลากระถืกหลายอุบาทว่ะ เอาหรือหวัดดีพี่น้อง หวัดดีพี่น้องป้องปาย บ่าวหนึ่งคือเก่าครับ หมานบ่หมานเบิ่งเอา อุ้ย เอา เอา บ่ถึง โอ้ย แฮงย่าน โอ้ย พี่น้อง บาทแรกพี่น้อง บาทแรกแฮงหมาน
ปลาหยังอันตัวใหญ่ๆ เนี่ย
ปลาสูด
ปลาสูด
ช่วงน้ำท่วมพี่น้อง เห็นไหม
พี่
โอ้ย
เอ้า กายกะตา
มันหมานแล้วเนี่ย พี่น้อง ขี้ดิน ขี้ดอน ตื่น
ดีนะมันตัวน้อย คันตัวใหญ่นี่ย่านบ่เอาแหอยู่ งูออกบ่ โอ้ย บาทเดียวได้เป็นกิโล
ยกแรกแฮงหมาน
เอา ถ้าเบิ่งบาทที่สองพี่น้อง ถ้ารอลุ้นบาทที่สองค่ะ บาทแรกก็หมานทั้งปลาทั้งงู พุ้น พ่อใหญ่แพง รถอีแต๊ก
มา ไลฟ์สดมา ไลฟ์สดมา
เจ้าสิไปไส
ไปซื้อน้ำมัน
มายายไปเบิ่งนา
โอ้ มาตึกแหไปแล้วบ่เนี่ย
ฮะ
เจ้าตึกไปแล้วบ่
บ่แล้ว
แหฮอยไผสั่น
อ๋อ ตั้งแต่เช้าพุ้น ตั้งแต่เช้าก็อยากเนาะ โดน โดน โดน
บอกอีกล่ะ โดน โอ้ย
เอ๊ะ คือบ่มีปลา
ตื้น ตื้น
ข้ามฝั่งค่ะพี่น้อง เปลี่ยนทาง น้ำไหลค่อยแล้วเนาะ น้ำลด
ลดเด้อเพิ่น น้ำอยู่นี่ส่ำเก่า
ลด
เบิ่งเพิ่นแท้นะ
บ่มีปลา
อยากงามกว่าบาด เดี๋ยวไอ้มันซื้อหลาย อ่ะ หมานคือเก่าพี่น้อง แหขาด ตายยุ่ม ยุ่มก่อน บ่ได้ ไม่ไหม้ มันใส่หลายปะ
ปลากา
หมานคือเก่าพี่น้อง ใส่ไง โอเคครับ <laughs> ปลาหลายปลาอยู่
มาเฮ็ดงานวะนี่
โอ้ กำลังงามๆ พี่น้อง ปลาสร้อยน้อย ปลาขาวน้อย โอเค อ้าว หมานๆ คือเก่าครับพี่น้อง
โอ้ย มีแต่ขี้ดิน ปลาเกิดขี้ดิน ปลาย้านงู
หมานๆ พี่น้อง พออยู่พอกินเนาะ โอเคครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ หมานๆ ครับ พี่น้องน้ำท่วมก็ซอยๆ กันไปเด้อ คนไทยครับ คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ